สวัสดีครับ พบกับครูนัทจาก Yes I Can อีกแล้วนะครับ ครั้งที่แล้วครูนัทสอนคอร์ดเปียโนคอร์ด C ไปแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นคอร์ดอะไร เดี๋ยวไปดูกันครับ ไป ครั้งที่แล้วเป็นคอร์ด C นะครับ เรามาทวนกันก่อนนะครับ คอร์ด C ก็เริ่มจากตัวโด เราใช้1ตัวที่1นะครับ 1 3 5 กดรวมกันจะเป็นคอร์ด C นะครับ อย่างนี้นะครับ ต่อไปคอร์ด G นะครับ ถ้าเป็นมือซ้ายก็จะอยู่ตรงนิ้วโป้งนะครับ ถ้าเป็นมือขวาอยู่ตรงนิ้วก้อย เพราะฉะนั้นเราไปที่มือซ้ายก่อนครับ ถ้าหลักการง่ายๆนะครับ เอานิ้วก้อยไปแทนนิ้วโป้งนะครับ แล้วก็วางเหมือนเดิมนะครับ เรียงไป5นิ้ว แล้วเราเว้นริมสีขาว2อันนะครับ สังเกตง่ายๆ ริมสีขาว2อัน แล้วก็นิ้วโป้งวางต่อเลย ก็จะได้เป็นคอร์ด G ทั้ง2มือครับ ก็เหมือนเดิม ใช้โน้ต3ตัวเหมือนเดิมนะครับ คอร์ด C ตรงนี้ เลื่อนมา นิ้วก้อยมาแทนนิ้วโป้ง วางไปเว้น2ริม อันนี้ก็จะได้คอร์ด G แล้วนะครับ แบบนี้นะครับ ง่ายมากเลยใช่ไหมครับ คอร์ด G เพราะฉะนั้นพอได้คอร์ด C คอร์ด G แล้วคอร์ดต่อไปจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมครั้งหน้านะครับ เดี๋ยวเราจะสอนไปเรื่อยๆ จนได้4คอร์ดแล้วเราจะมารวมเป็นเพลงดูกันว่าจะได้เพลงอะไรนะครับ ก็รอติดตามไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ